สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะอยู่บริเวณฝั่งด้านคนขับนะคะ ตรงปุ่มนี้จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกมองข้างด้านซ้ายค่ะ ตรงปุ่มนี้จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกมองข้างด้านขวานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับมุมกระจกนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ เอ่อ เราควรที่จะปรับกระจกให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เวลาปรับกระจกถ้าเรากดปุ่มด้านซ้ายค่ะ ไฟแดงก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ไปปรับกระจกฝั่งซ้ายได้ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ แล้วก็พอเราปรับเสร็จแล้วเราก็กดออกค่ะ ไฟแดงก็จะดับก็เป็นการปรับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันค่ะ เวลากดปุ่ม เราก็ลองปรับลองปรับกระจกดูได้ค่ะ ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราปรับเสร็จเราก็กดปิด ไฟแดงก็จะปิดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับกระจกเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรากดพร้อมกันสองปุ่ม พร้อมกันเลยนะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นการพับกระจกเข้าหารถแบบนี้นะคะ ปิดกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ แล้วก็เปิดก็กดพร้อมกัน แบบนี้ก็เป็นการเปิดนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ